ทนายเจมส์พูดถึงรถป้ายแดงทะเบียนปลอม ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นกระแสโด่งดังไปทั้งโซเชียลจากกรณีลูกค้าซื้อรถยนต์ป้ายแดงแต่เจอเซลล์นำป้ายแดงปลอมมาใส่ให้ทำให้เธอโดนตำรวจจับและเป็นคดีความทำให้ตอนนี้ลูกค้าที่รู้สึกไม่ปกติกับการซื้อขายรถของตนเองออกมาเรียกร้องในโซเชียลกันมากขึ้นล่าสุดจากกรณีดังกล่าวนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์ ซึ่งเป็นทนายความชื่อดังได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ทนายเจมส์ แอล เค โดยระบุพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าตามวิสัยของคนซื้อรถป้ายแดงไม่มีใครเคยตรวจสอบว่าป้ายแดงปลอมหรือไม่ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดแม้เอาป้ายแดงปลอมไปใช้ก็ไม่ได้เป็นความผิดแต่ทำไมคนใช้รถถูกดำเนินคดีทั้งนี้จากกรณีดังกล่าวเจ้าของรถยนต์ผู้เสียหายเผยว่า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาตนไปซื้อรถกระบะป้ายแดงพร้อมผ่อนชำระค่างวดจากโชว์รูมขนาดใหญ่แห่งหนึ่งย่านตลิ่งชันหลังจากนั้นก็ใช้งานปกติกระทั่ง หก กันยายนขณะกำลังขับรถกลับบ้านถูกตำรวจเรียกตรวจก่อนจะบอกว่าป้ายแดงเป็นป้ายทะเบียนปลอมพร้อมกับตั้งข้อกล่าวหาใช้ป้ายทะเบียนแดงปลอมโทษจำคุก ห้า ปีต้องประกันตัว หนึ่งแสน บาทอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ